จำนวนเชิงซ้อนในภาษา Python หรือว่า complex number นะครับสำหรับน้องๆ คนไหนที่เรียนสายวิทยาศาสตร์ สายคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะเจอค่าเนี่ยเป็นปกตินะครับ หรือแม้แต่คนที่ทำงานสายวิทยาศาสตร์ก็ตามนะครับ ค่า i เนี่ยเราก็นิยามมันให้เท่ากับ square root -1ส่วน i กำลังสองก็คือ-1นะครับ แล้วเราสามารถจะเอามาใช้งานคำนวณในภาษา Python ได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ ผมก็จะประกาศ x นับขึ้นมารองรับค่า และวิธีการเขียนจำนวนจินตภาพในภาษา Python ผมจะเขียนตัวเลขขึ้นมานะครับ สมมติเป็นเลข 5 แล้วใช้สัญลักษณ์ตัว j อย่างเงี้ยคือจำนวนจินตภาพนะครับ เราก็สามารถจะปริ้นค่า x ออกมาดูได้ โปรแกรมก็จะปริ้นค่า 5j นะครับ เป็นจำนวนจินตภาพขึ้นมา เราสามารถจะคำนวณจำนวนจินตภาพได้ด้วย เช่น 5j คูณ 7j แบบนี้นะครับ กด run หนึ่งครั้ง เราก็จะได้คำตอบออกเป็นจำนวนเชิงซ้อนเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนจินตภาพก็มีประโยชน์นะครับในการทำงานสายวิทยาศาสตร์สายวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ต้องใช้คำนวณซับซ้อน หรือในทางวิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะใช้จำนวนเชิงซ้อนในการคำนวณครับ